สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BG Review หรือ BG-Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฟิกเกอร์ที่หยิบมารีวิวก็จะเป็นตัว Figuarts Kamen Rider Demons Spider Genome นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานกล่อง P Bandai นะครับที่จะมีกล่องไอ้น้ำตาลแบบนี้มาให้นะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นโทนสีฟ้ากับสีแดงนะครับ จะออกเป็นสีน้ำเงินสีแดงแบบนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยก็จะมีโลโก้บันไดแบบใหม่นะครับ ตัวปั๊มของตัว Y stamp ของSpider Genome นะครับ แล้วก็ภาพของ Kamenrider Demons สวยงามมากๆนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะโปรโมทนะครับของแถมที่ให้มานะครับ ที่จะเป็นปืนไอ้กันโฟน 50 นะครับ แล้วก็การตั้งท่าอะไรพวกนี้นะครับคร่าวๆ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวของข้างในกัน และนี่คือของที่มาในชุดนะครับ อันแรกก็จะเป็นคู่มือนะครับ ที่บอกว่าจะมีแถมมือมาให้ทั้งหมด 5 คู่นะครับ แล้วก็มือขวาอีกอันหนึ่งนะครับ ข้อควรระวังในการเล่นนะครับ เดมอนเนี่ยจะมีจุดแหลมค่อนข้างเยอะนะครับ ต้องระวังไว้หน่อย แล้วก็ตัวแขนกับขาเนี่ยสามารถดึงออกแล้วก็ดึงลงได้นะครับ ไมสแตมสามารถใส่มือถือได้นะครับ แล้วก็วิธีการเล่นตัวการโฟน 50 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของในชุดนะครับ ฟิกเกอร์ตัวหนึ่งกันโฟน 50 ไวสแตม2อัน และก็มือที่มานะครับ Kamenrider Demons นะครับ ก็จะเป็นไรเดอร์คนที่ 4 นะครับ ที่ปรากฏตัวออกมาในซีรีส์ แล้วก็เป็นคนที่ 4 ที่ได้ออก Figuarts ด้วยเช่นกันนะครับ โดยตัวเดมอนเนี่ยจะแปลงร่างโดยเดมอนไดรเวอร์นะครับ ซึ่งในเรื่องเนี่ยจะมีการใช้งานกันหลายคนนะครับ แต่สำหรับคนที่แปลงร่างเป็นเดมอนเนี่ยหลักๆจะมีอยู่ทั้งหมด 3 คน แล้วก็คนหลักที่เรายึดเป็นหลักเนี่ยก็จะเป็นคาโดตะฮิโรมินั่นเองนะครับ detail ของตัว Figuarts นะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยเหมือนกับเอาชุดสูทที่ใช้ในการแสดงเนี่ยมาย่อขนาดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า detail ของมันเนี่ยทำออกมาได้ละเอียดมากๆเลยนะครับ การปั้นอะไรพวกนี้เนี่ยสวยงามพอกับตัวทิกเกอร์ดาร์กเลยนะครับ แต่ว่าในแง่ของรายละเอียดผมว่าอาจจะสวยกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างตัว body เองเนี่ยเขาจะมีการปั้นในรูปแบบที่เป็นพวกมัดกล้ามเนื้อพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการปั้นใหม่หมด ซึ่งมันสวยงามมากๆจริงๆนะครับ รายละเอียด detail คือดีเลยแหละ นะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นเกราะหรืออะไรพวกนี้ก็มีการปั้นได้ดีนะครับ การแบ่งสีเองก็ทำได้โอเคมากๆด้วย นะครับ ส่วนแหลมคมตามร่างเนี่ยก็คือมีหมดเลยนะครับ เนี่ย detail อย่างตรงกระดูกสันหลังตรงนี้ detail คือโอเคเลยนะครับ ในส่วนของเข็มขัดนะครับ detail ก็ลงได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวใยแมงมุมตรงนี้นะครับ จะมี detail ของตัวแมงมุมตัวเล็กจาก Spider Genome ด้วยนะครับ ซึ่งตัวใยแมงมุมเนี่ยมันจะมีการปล่อยออกมาจากทางนี้ แล้วก็รัดออกมาข้างบนตรงนี้นะครับทำให้มันอาจจะมีไม่ได้คุมทั้งตัวทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่า detail เนี่ยโอเคมากๆจริงๆนะครับ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นผ้าแบบนิ่มๆหน่อยนะครับทำให้เราสามารถทำการขยับแขนได้อยู่บ้าง ไม่ติดขัดมากนะครับ ใบหน้านะครับ ก็เรียกว่าปั้นได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของตาแมงมุมเนี่ยมีมาครบเลย 4 อันนะครับ แต่ว่า อันนี้มันจะมีตำหนิอยู่จุดหนึ่งนะครับ ก็คือขอบทองตรงตาตรงนี้นะครับ ข้างขวาเนี่ยจะมีแต่ข้างซ้ายจะไม่มีนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วมันต้องมี มันจะมีมาให้นิดๆประมาณนิดนึงอะครับ ผมรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นทุกตัวนะครับ คือของใครก็เจอ ญี่ปุ่นก็เจอ ของฝั่งเราก็เจอนะครับ ข้างหลังก็จะมีหน้าแมงมุมนะครับ แต่ว่าของผมรู้สึกมันอาจจะเป็นตำหนินะครับ เพราะว่ามันจะมีรอยขีดตรงนี้ลงมานะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยคือผมชอบมากๆสำหรับตัวนี้นะครับ ในแง่ของ detail เนี่ยจัดเต็มสุดๆจริงๆ ถัดมานะครับ เรามาดูที่จุดขยับกันนะครับ ส่วนหัวนะครับสามารถขยับขึ้นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าขยับขึ้นทั้งคอจะได้ขึ้นประมาณนี้ หมุนออกซ้ายขวาได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังชิ้นส่วนตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่จริงๆคงไม่มีใครหมุนทั้งหมดอยู่แล้วแหละนะครับ ประมาณนี้โยกไปโยกมาได้นะครับ ค่อนข้างฟรีเลยสำหรับส่วนหัวนะครับ แขนซ้ายนะครับ การเล่นต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีจุดแหลมๆจากตรงอกตรงนี้ยื่นออกมานะครับ เราสามารถทำการขยับตัวไหล่ออกมาข้างหน้าได้นิดนึงนะครับ เพื่อทำให้มันสามารถทำการขยับ ขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะยกได้ไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าการเล่นก็ต้องระวังอย่างที่บอกไปนะครับ เรื่องของการหมุนแขนเนี่ยจริงๆมันทำได้แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เอาขยับมาแค่ให้พอเล่นก็พอดีกว่านะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันจะติดนะครับ ก็หมุนได้ประมาณหนึ่งนะครับ ไบเซปหมุนได้ปกตินะครับ แขนเป็นจังหวะเดียวนะครับ ได้ประมาณนี้ แล้วก็หมุนมือได้นะครับ อันนี้คือที่แขนข้างซ้ายนะครับ แขนข้างขวานะครับ สามารถทำการยกไหล่ลงมาได้นะครับ เพื่อเพิ่ม movement เหมือนกับแขนข้างซ้ายนั่นเองนะครับ มันจะได้ประมาณนี้นะครับ ยกขึ้นมาได้ราวนี้นะครับ ตรงผ้าเนี่ยมันจะมีร่องทำให้ทำการยกแขนขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็หมุนแขน ยกแบบรอบเนี่ยได้นะครับ ทำให้ทำการยกท่ายกแขนขึ้นเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันติด นะครับ ไบเซปก็หมุนได้นะครับ แต่ว่ามันติดผ้าเหมือนกันทำให้เราไม่ค่อยได้หมุนรอบเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มือหมุนได้นะครับ ตัวแขนก็จะเป็นจังหวะหนึ่งนะครับ งอได้ประมาณนี้ นะครับ ช่วงอกนะครับทำการขยับหมุนซ้ายขวาได้นะครับ ไปหน้าไปอย่างเงี้ยได้นะครับ ซ้ายขวาแต่ว่าลงมาไม่ได้นะครับ มันจะติดนะครับ ลงมาไม่ได้ ขยับขึ้นได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอวเนี่ยขยับซ้ายขวาได้นะครับแต่ก็นิดเดียวนะครับ ปกติไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะครับ ขยับเอวซ้ายขวาได้เหมือนกันนะครับ ช่วงขานะครับ ตอนเล่นเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันจะมีจุดแหลมๆอยู่นะครับ เวลาเล่นก็ดึงลงมาก่อนนะครับ ยกขึ้นมาได้ประมาณ 90 องศาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ออกข้างได้นะครับ ต้นขาสามารถบิดได้นะครับ แล้วก็ ตรงเข่านะครับได้เป็น2จังหวะนะครับประมาณนี้ เท้านะครับยกขึ้นได้ประมาณนี้นะครับลงได้สุดประมาณนี้นะครับ แล้วก็บิดออกซ้ายขวาได้นิดนึงนะครับ ปลายเท้าขยับขึ้นได้นะครับก็เรียกว่าค่อนข้างครบเลยสำหรับตัวเดมอนนะครับ ตัว Spider White Stamp นะครับก็รายละเอียด detail ไม่ต่างกับตัว White Stamp อันอื่นมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการลงสีก็ต้องบอกว่าลงสีค่อนข้างดีเหมือนเดิมนะครับ ตัวสีแดง metallic ของตัวลายแมงมุมเนี่ยลงสีใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าตัวหน้าของตัวเดมอนเนี่ยที่อยู่ที่เป็นพื้นหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะลงสีเป็นสีทึบ มันเลยค่อนข้างกลืนไปอาจจะมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ Eagle White Stamp นะครับจะเห็นว่าสีเนี่ยมันจะมีความสว่างกว่านะครับทำให้เราเนี่ยมองเห็นตัวที่เป็นรูปหน้า double เนี่ยค่อนข้างได้ดีกว่าเลยนะครับ แล้วก็การลงสีของตัว Eagle ที่เป็นสีม่วงเนี่ยลงสีได้โอเคเลยเป็น metallic ที่ดูเงางามนะครับ ที่เหลือรายละเอียด detail ก็ไม่ต่างกับพวกอันอื่นมากเท่าไหร่นะครับ ตัวข้างล่างเองก็ปั๊มได้โอเคเลย สุดท้ายก็จะเป็นตัวกันโฟน50นะครับรายละเอียด detail เนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับจะเห็นว่าจะมีตัวกล้องของตัวมือถือด้วยนะครับ สีที่ใช้ก็จะเป็นสีฟ้า metallic นะครับกับตัวสีชมพูนั่นเองซึ่งจะเป็นสีเดียวกับตัวรีไวนะครับ ตัวข้างหน้าเองก็ทำได้ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ มาลองที่การ action กันบ้างนะครับเราก็ต้องเริ่มจากท่าแปลงร่างกันก่อนนะครับของฮิโรมิเนี่ยก็จะเป็นการเดิมพันชีวิตเพื่อแปลงร่างในการต่อสู้นั่นเองนะครับแต่ว่าล่าสุดเองเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนนะครับเป็นการทุ่มเทแรงกายแรงใจเนี่ยเพื่อใช้ในการต่อสู้แทนนะครับ ของออเทก้านะครับก็คือตัวออเทก้าจะทำการยืดแขนออกมานะครับแล้วก็บอกว่าโลกใบนี้เป็นของของตัวเองนั่นเองนะครับ ของจอร์จนะครับตอนที่แปลงร่างเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาจะก้าวข้ามพ่อของตัวเองไปให้ได้นะครับแล้วก็ท่าแปลงร่างของจอร์จเนี่ยจะคล้ายกับกูกะนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนแปลงร่างเนี่ยเขาจะบอกว่า come on แทนที่จะบอกว่าแปลงร่างนะครับ ในส่วนของท่าปั๊มสแตมนะครับก็สามารถทำได้นะครับแต่มันก็ต้องมีการขยับเข็มขัดนิดนึงนะครับให้ตำแหน่งของเข็มขัดเนี่ยมันอยู่ใกล้มือนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวมือเนี่ยไอตัวแขนเนี่ยมันจะติดตรงหน้าอกนะครับทำให้การขยับของมือเนี่ยมันจะได้แค่นี้นะครับต้องขยับเข็มขัดเนี่ยให้มาใกล้ๆเหมือนกันนะครับ สำหรับการตั้งท่ากดเข็มขัดเวลาใช้ท่าไม้ตายหรือว่าทำ genomic เนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งสองแบบเลยนะครับแบบของฮิโรมิและก็แบบของโอเทก้าด้วยนะครับ การตั้งท่าของเดมอนนะครับก็สามารถทำการจำแนกได้ตามตัวละครเลยเหมือนกันนะครับอย่างของฮิโรมิเนี่ยเขาก็จะมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความดุดันประมาณหนึ่งนะครับ การตั้งท่าของโอเทก้านะครับมันก็จะมีความหยิ่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเหนือคนอื่นอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ การตั้งท่าของจอร์จนะครับมันก็จะให้ความรู้สึกว่ามีความคิดเล่นและก็ความโอเวอร์อยู่นั่นเองนะครับ Figuarts เดมอนนะครับเขาก็จะแถมมือสำหรับทำการทำท่ายิงใยมาให้ด้วยนะครับซึ่งเวลายิงใยของเดมอนเนี่ยเขาจะทำการชูนิ้วออกมา2นิ้วแบบนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็จะมีการใช้ของทั้ง2มือเลยนะครับ Figuarts เนี่ยก็จะแถมมือมาให้ทั้ง2ข้างด้วยเหมือนกันครับ ตัวเดมอนนะครับเขาก็จะแถมมือสำหรับถือพวกอาวุธหรือว่ากันโฟน50มาให้ด้วยนะครับแต่ในเรื่องเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นเขาใช้เท่าไหร่นะครับส่วนมากเนี่ยจะเน้นแบบลุยมือเปล่าแล้วก็ใช้พวกเกโนมิกซะมากกว่านะครับ ท่าไม้ตายเดมอน finish หรือว่า direct kick ของเดมอนนะครับสามารถจัดออกมาได้อย่างสวยงามเหมือนกันนะครับแต่ว่าท่อนบนเนี่ยมันจะก้มไม่ค่อยลงทำให้มันอาจจะดูแข็งๆอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีตุ๊กตาเลิฟพร้อมนะครับเราสามารถที่จะเอามาเข้าฉากคู่กับเดมอนได้นะครับเพื่อทำฉากที่ฮิโรมิเนี่ยเอาชีวิตไปเดิมพันเพื่อปกป้องน้องไว้นั่นเองนะครับ ลองเอาเดมอนมาตั้งคู่กับรีวายกับไวท์ดูนะครับถ้าผมให้เดมอนคนนี้เป็นฮิโรมินะครับผมก็จะจัดเป็นฉากช่วยกันสู้แบบนี้ได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราให้เดมอนคนนี้เป็นออเทก้านะครับเราก็จะไปฉากอีกแบบได้ก็คือฉากสู้ระหว่างเดมอนและก็รีวายกับไวท์นั่นเองครับ สำหรับ Figuarts Kamen Rider Demons นะครับต้องยอมรับว่าตัวงานเขาเนี่ยออกมาดีจริงๆนะครับในด้านของ detail ความสวยงามและก็รายละเอียดในการปั้นเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ ในส่วนของจุดขยับเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวขาเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับช่วงแขนเนี่ยอาจจะมีติดขัดอยู่บ้างแต่ก็สามารถเล่นขยับจัดท่าได้อยู่นะครับโดยรวมก็คือจัดท่าได้หลากหลายพอประมาณเลยนะครับ จุดที่ต้องระวังนะครับก็จะเป็นพวกจุดแหลมๆตามร่างนะครับซึ่งมันจะมีโอกาสเสี่ยงหักสูงมากๆแล้วก็มีอยู่เยอะด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตรงไหล่เนี่ยที่การขยับเนี่ยอาจจะติดขัดอยู่บ้างนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตำหนิตามร่างนะครับซึ่งมีอยู่พอมาเหมือนกัน โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบเดมอนตัวนี้มากๆนะครับถ้าใครเป็นแฟนเดมอนหรือว่าเป็นแฟนฮิโรมิเนี่ยผมก็ว่าจัดได้เลยนะครับเพราะว่าเดมอนตัวนี้สามารถเอามายืนเดี่ยวๆเนี่ยก็เท่ถ่ายรูปรวมหมู่เนี่ยก็เข้าเหมือนกันนะครับ รีวิวของ Figuarts เดมอนก็เป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์และติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ